สวัสดีครับพี่น้องคนหาปลาราศีนะครับ หลังจากอันนี้เนาะครับเนาะไอตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งเนาะครับหลังจากเข้ามาเฝ้าไอ้โง่เฮาเนาะครับ ตอนนี้น้ำแกงก็ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องน้ำแกงขึ้นแล้ว น้ำแกงขึ้นหลายแล้วครับตอนนี้ปลากำลังขึ้นครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ดักฤดูเอ่อน้ำหลากเนาะครับ ดักปลาขึ้นครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามายามไอ้โง่นะครับขออภัยที่ภาพ อ่าบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมายามไอ้โง่กันนะครับเนาะว่าสิหมานบ่รอบเช้าเดี๋ยว กลับประมาณรอบเที่ยงแล้วก็รอบแลงเฮาสิได้กลับเนาะครับน้ำอาจจะขึ้นสูงกว่านี้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันครับ ครับพี่น้องน้ำขึ้นไวแห้งนะครับ น้ำแห้งเร็วครับ ครับหลังสองก็พอได้ปิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้ปิ้งอยู่ เฮ็ดเมนูกินกันยามเช้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศหมอกยามเช้านะครับ ครับ ผมว่าแต่หน้าหนาวพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หมอกเต็มเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับฟังไอ้งูผมเพื่อกันครับปุดหมอกครับ เป็นสายอยู่ครับ ครับพี่น้องก็ถือว่าพ่อได้กินเนาะครับ เช้านี้เฮาพ่อได้ปิ้งอยู่ครับ ปลานอกน้ำครับพี่น้องปลาน้อยลอยตายเต็มเลยน้ำเขาปล่อยขึ้นเร็วแห้งครับแม่น้ำมูลเฮา ครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาถ่ารุ่นถ่ายามกันเนาะครับเฮ็ดกระพงกับเขาวกินน้ำกัน ครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาเช้านี่ ครับ ปลากดตัวใหญ่ครับ ปลานอกน้ำตายหมดพี่น้อง นี่ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องปลาแก้วปลาหยังนอกน้ำตายหมดปลาบ่ขึ้นเลยครับพี่น้องปีนี้ น้ำมันมาไวโพดเนาะครับ ครับพี่น้องผมเหลือไว้สองหลังครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลามันนอกน้ำตายนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ นี่ครับ ปลาโบแลนเลยครับปกตินี่ทุกปีปลาแลนเลยครับแลนขึ้นหลายเลยปีนี้ปลานอกน้ำครับ นอกน้ำเมิดเลยครับ ปลาคาบของตายมันนอกน้ำพี่น้อง พอหันผมก็ได้ปลาสูตรใหญ่มันนอกน้ำตายนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลานอกน้ำตาย หมดปลาซิวปลาหยังปลาขาวปลาหยังก็ลอยหนีไปหลายนะครับ น้ำไหม้บ่ครับน้ำไหม้แล้วมันปรับสภาพบ่ทันนะครับพี่น้อง ตายหมด ครับพี่น้อง เบิ่งครับน้ำขึ้นเร็วครับพี่น้อง พอปล่อยน้ำมูลมาเนาะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังตั้งน้ำหุงข้าวนะครับเนาะใส่หม้อสนามครับ แต่ว่าเตานี้ เตาสนามเหมือนกันครับผุหมดแล้วครับ ครับเป็นเตาถ่านเท่านะครับเนาะที่พามาพี่น้องไปกินข้าวนำกันนะครับ ต้มปลากดนะครับ พี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ปลากดปลากาใหญ่ครับพี่น้อง เฮ็ดต้มปลากดตัวเดียวพอครับตัวมันใหญ่นะครับ เวอร์สันก็สิต้ม ปลากดหน่อยสองตัวนะครับ ครับ ครับพี่น้องปลานอกน้ำครับพี่น้อง น้ำไหลออกมาจากน้ำมูลสะพานสองนะครับ ปลานอกน้ำแล้วปลาบ่ขึ้นเลยครับปลาด้านล่างบ่กล้าขึ้นเนาะครับ ปลาฟังหุ่นบ่กล้าขึ้นเบิ่งครับปลาหน่อยตายแซวครับ เป็นขาวๆครับมีแต่ปลาหน่อยครับปลาแก้วปลาหยังตาย หมดเลยครับพี่น้องเอ้ย ปลาสูตรก็ตายหลายครับ ปลาสูตรน้อยก็ตายหลายครับปลาสูตรใหญ่ได้ตัวหนึงเนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศ น้ำขึ้นไวครับปลาเลยนอกน้ำเนาะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูกินข้าวนำกันครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ ดังไฟติดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้มปลากดเนาะครับเนาะกับปิ้งปลากาใหญ่ปลาอีไทยเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลากดเฮา ตัวงามๆเลยครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับตัวน้อยสองตัว นี่ครับปลากาใหญ่ครับ แล้วก็ปลาขาวอีไทยสองตัวนะครับเนาะ ปลานอกน้ำตายหมดเลยครับปลาบ่ขึ้นเลยครับปกติปลานี่สิหาวแล้วครับแดดออกนี่ ครับก็ธรรมดาครับสภาพ สภาพน้ำเนาะครับเนาะเขาปล่อยดันออกมาแห้งไหลน้ำมูลครับ ครับเดี๋ยวเฮาสิได้ ตั้งน้ำเนาะครับเนาะ โอ้ยครับ ตั้งน้ำ แล้วก็นี่ครับ เครื่องเฮาเตรียมไว้นะครับ เทลงไปแล้วถ่ายเดือดนะครับ แล้วไปเอาเกลือมาใส่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเกลือก็มะขามเปียกนะครับเนาะเดี๋ยวทาน้ำเดือด แล้วเราเอาสิเอาปลาใส่แล้วก็มาปรุงนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะครับเดี๋ยวเราจะได้ใส่ปลากดใหญ่เข้าลงไปเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ถือรอบนะครับปลากดใหญ่ตัวนี้ ถือฉมวกครับปลามันนอกน้ำลอยขึ้นมาครับ ตัวนี้จึงถือไอ้โง่เขาเนาะครับนี่สองตัวน้อยๆนะครับ เนี่ยครับขึ้นอ่ามือที่แปดเนาะครับพี่น้องอยู่มือที่แปดนะครับ อยู่แปดมือเด้อพี่น้องบ่แม่นแปดปีครับ แปดปีนี่อีกผู้หนึงครับ ฮะก็ออกไปคือกันครับ นี่แปดมือแล้วก็มือแรงก็สิกลับแล้วครับครบวาระแล้วเนาะครับ สิได้กลับเพื่อนกลับหยังแล้ว ครับผมเมนูต้มปลากดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้น้ำเดือดให้ปลาเปื่อยเดี๋ยวสิมาปรุงนะครับบักขามเปียกบ่พอพี่น้องผมก็เลย ใส่บักนาวนะครับ เดี๋ยวเตรียมบักนาวไว้แล้ว ลุงเพิ่นมาใส่หม้องครับใส่หกผืนเด็บปลากด ตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลานอกน้ำปลาบ่ขึ้นเลยเนาะครับ ครับเดี๋ยวทาน้ำเดือดครับ ให้ปลาสุกนะครับเนาะ ครับพี่น้องเข้าสิได้เวลาปรุงแล้วนะครับปรุงรสแล้ว ครับผม ผงรวมเขาคือเก่านะครับพี่น้อง ครับ ใส่ผงรวมนะครับ นี่ครับ อ่าชูรสกับรสดีนะครับพี่น้องใส่ลงไป ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยครับพี่น้องบ่ใส่เลยกับบ่แสบเลยครับ นี่เทนหมดถุงเลยพี่น้องสิกลับแล้วครับมื้อแรง ครับผมเดี๋ยวทาปลามันเปื่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้มาปิ้งปลากันต่อพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ปลาเขาก็เปื่อยได้แล้วเนาะครับเปื่อยได้ที่แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวนี่ครับบีบมะนาวลงไปพี่น้อง หนึ่งเปียง สองเปียง บีบสามเปียงครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาซิมกันพี่น้อง อืมก็ดีพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง ไข่ปลากดครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ยไข่ล้วนๆครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าใส่ผักลงแล้วครับแล้วก็เข้ามาปิ้งปลากันต่อนะครับเนาะครับพี่น้อง รั่วเนี่ยพี่น้องเอ้ย ครับใส่ผักลงไปผักยังใส่เมดพี่น้อง เด็กขึ้นเมื่อเฮือนแล้ว อ้าวเรียบร้อยครับ นี่ครับหน้าตาก็ที่เป็นแบบนี้โอ้เป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังมากินข้าวน้ำกันครับ ปิ้งปลากันเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาขาวอีไทยใหญ่ปลากาใหญ่ครับอู้ปลากานี่สี่นิ้วเดี๋ยวเลยครับ ใหญ่แห้งครับ ครับปลาขาวอีไทยตัวใหญ่ครับสามตัวเต็มหีบเลยครับใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับมองหกเส้นหมดแล้วครับเจ็ดเส้นหมดแล้วครับ ครับผม ครับพี่น้องปลาเขาก็สุกเลยแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับอุ้ยไข่เต็มท้องครับอาญะเลยเดี๋ยวจะพาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ต้มปลากดใหญ่เขาครับกับย่างปลาขาวอีไทยนะครับ นี่ครับ หม้อสนามเอามาหุงข้าวครับพี่น้อง เอ้ยตัวใหญ่ครับ ตัวเดียวเกือบเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ยบังไข่ ง่ายๆกันเลยครับบ่ต้อง ง่ายๆเนาะพี่น้องบ่ต้องตักเลยเทหินหิน หินลง อืม เฮ็ดหลายครับลูกน้องมาสองตัวครับบางหันหนู มันหนีน้ำเนาะครับขึ้นมาลูกน้องไล่คุบ บ่ได้ครับพี่น้องประสบการณ์หน่อยโพด ครับ ตักเขา เอ้ย มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน โอ้ยพอดี พอดีเลย ครับ ทุกปีปลาสิขึ้นหลายนะครับพี่น้องปีนี้น้ำน้ำมูลมาน้ำคือคล้ายๆว่าปลานอกน้ำนะพี่น้อง น้ำมันมาเร็วแล้วก็ ปลาขาวหมดปลาขาวหน่อยปลาเขาเอิ้นเหนียงนะครับ ปลาขาวหน่อยครับปลาเสื่อมปลาสูดหน่อยตายเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ผมแท่งได้ปลาอีกำใหญ่ตัวหนึ่งน้ำตัวประมาณครึ่งโลนี่แหละครับมันนอกน้ำนะครับมันลอยหัวขึ้นมา ปลาแก้วครับแมนปลาแก้วตายหลายแห้ง แก้วนี่ตายลอยเป็นแพร่นะครับพี่น้อง ปลามันเลยบ่กล้าขึ้นเนาะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวกันครับ ครับพี่น้อง ว่างหันปลาดุกเต้นออกครับ เต้นโด้งโหลด โอ้ย นี่ละกับเขาเฮา กินเขาทงเขาทานะครับพี่น้อง เขาท่ามเฮา จัดจานรสชาติ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ไข่ปลาขาวอีไทยครับ โอ้ยหอนหอนหอน นี่ครับขึ้นที่แปดแล้วครับ ก็ขึ้นไปอาบน้ำเงื่อนแน่นะครับให้ลุงบนเฝ้าแล้วก็ อาบน้ำคลองน้ำเนาะพี่น้อง น้ำในท่อเนี่ยครับที่มันไหลออกมา ครับ เสื้อผ้าก็เอาขึ้นเอาลงมาหลายสุดอยู่ครับพี่น้อง แล้วขึ้นไปอาบน้ำน้ำแล้วก็ เอาเสื้อผ้ามาไปเปลี่ยนน้ำเนาะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ ข้างหลังนี่ก็เป็น นะครับหนองเหย้าต่อจากบ้านสองมานะครับ ที่ลงไปกุดหน้าแซงครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะครับ ก็น่าสิได้ เก็บของเก็บหยัง ขากลับนะครับลุงสิมาหับหาโมงแรงนะครับเอารถไถมาครับครับแต่ส่วนหนึ่งผมก็ได้ขนขึ้นซาเล้งกลับนะครับเนาะ ครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปนะครับเนาะ ครับ ฝากนะครับ ค้นหาป่าล่าสีครับ คลิปหน้าเฮาสิไปพบพ้อกันหม่องใดก็ถ้าพี่น้องรับชมกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ อ่าคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บครับ